มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพาช่วยด้วยใจคนไทยไม่ทิ้งกันลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมด้วยทีมเพื่อนพึ่งพาอาสาปฏิบัติการภัยพิบัตินำรถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพาช่วยด้วยใจคนไทยไม่ทิ้งกันลงพื้นที่ณมูลนิธิกกไซตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารโดยมีทหารจิตอาสาพระราชทานจากมณฑลทหารบกที่ 36 และจิตอาสาพระราชทานตำบลน้ำชุนร่วมประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหล่มสักและพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน 7,500 กล่อง พร้อมกันนี้มูลนิธิยังได้จัดส่งถุงยังชีพพระราชทานไปยังพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเตรียมส่งมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัย โดยสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ยังถือว่าต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะมีปริมาณน้ำที่มากและมีระดับน้ำท่วมขังสูงยากแก่การสัญจรและการใช้ชีวิตอย่างปกติของประชาชน